สาธุสาธ
นมัสการค่ะ
ช่วงเว้าบ่ดังปานใดมื้อท้องเสีย
ุ โอ้ลูกด่าง
กินยา
อืม
กินยาดีท็อก
กินยาดีท็อก
กินยาดีท็อกมัน
ลดหุ่น <laughs>
กินยาดีท็อกลำไส้
<laughs> ให้อยู่ขับรถมาได้อยู่ ให้อยู่ขับรถมาหอดพี่อยู่
แต่ว่าคือได้ยินว่าอาจารย์ฝันบ่คือจังได
ฝันอยู่
ฝันแล้วบ่
ฝันกับฝัน
ตั้งแต่เที่ยวก่อนฝัน85เนาะฝันกรุงทอง85เนาะ
แม่น
ฝันไอ้ ว่าถ้าพ่อที่เพิ่นบ่ยังอยู่นำแล้วนี่คือเพิ่นมาขอสูบยากรุงทอง 85แล้วก็ในซ่องกรุงทองนี่มันก็สิมี85กับ90
แม่น แม่น แม่น85 90
บัดนี้มีความเปลี่ยนแปลงจังไดบ่ในส่วนตัวเลขของอาจารย์
บ่ได้
เปลี่ยนแปลงบ่
บ่ได้เปลี่ยนแปลงหยังดิ
น่ะคือว่าฝันสองคืนมานี่ฝันว่าลักษณะใดซั่น
ฝันคืนที่แรกกันฝันว่าปู่ฤาษีเพิ่นเคาะประตูกุฏ
ปู่ฤาษี
ปู่ฤาษีนี่
โอ้ปู่ฤาษีทางหน้านี่เนาะ
เพิ่นจังว่าจังใดจังลุกได้ซั่นดอกบอกว่าเพิ่นจังใดจังลุกได้ว่านั่งอยู่นี่500ปีแล้วว่าซั่น
อืม โอ
โอ้ย้พอลุกได้ไปได้เพิ่นเด้เพิ่นว่า ไป ลุกมาปะพอจะพาไปเบิ่งของดีว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยย่างออกก่อนมันไปทางหลังโบสถ์
อืม
เพิ่นไปทางหลังโบสถ์บัดนี้ไปโอ้ยแต่พระพุทธรูปทองคำเหลี่ยมนุ่มๆอยู่ พระพุทธรูปเงินพระพุทธรูปทองคำ
หลังโบสถ์นี่
หลังโบสถ์เฮา
โอ้หลังโบสถ์เก่าหรือโบสถ์นี่
อันเฉียงๆไปทางนั้น
ครับ
มื้อเช้าได้พาไปออกเลาะเบิ่งอยู่ว่าข้อยเห็นอยู่นี่ล่ะขี่รถเลาะเบิ่งอยู่
ครับ
เห็นพระพุทธรูปทองคำมื้อนี่ล่ะมื้อคืนนี่ว่าซั่นดอก มื้อคืนนี่ก็ฝันก็ว่ามื้อคืนฝันว่าได้ไปอุ้มเด้
อุ้มอันเอาพระพุทธรูปนี่
แม่นไปอุ้ม
โอ้ยฝันต่อกันวันละครบัด
<laughs>
เรียนตอนนึงจบไปแล้วเนาะละครเนาะมื้อรุ่นมาเรียนต่อเด้
แม่น ฝันเห็นของเก่า
แปลกดีอยู่กันนี่เนาะ
ฝันเห็นของเก่าหลายๆเมื่อคืนนี่
อยู่หลังโบสถ์ล่ะติอาจารย์
อยู่หลังโบสถ์หม้องเก่า
โอ้ครับผม
มื้อคืนนี่ไปเบิ่งว่าซั่น
อืม
มื้อวานนี่มื้อคืนวานนี่ไปเบิ่ง มื้อคืนนี่เป็นไปเอา
ครับ
ว่าสิไปเอามาไว้นั่นล่ะว่าซั่น
ได้บ่นี่ในฝัน
ได้อยู่
ได้อุ้มมาอยู่
ได้อุ้มมาอยู่
หมายถึงพระพุทธรูปนี่บ่พระพุทธรูปทองคำบ่อาจารย์
แม่น แม่นพระพุทธเอาพระพุทธรูปทองคำกับพระพุทธรูปเงิน มาน่ะฝันเมื่อคืนนี่
โอ้คันเป็นลักษณะนี้เฮาสิตีเป็นเลขบ่บัดนี้อาจารย์
ก็แล้วแต่ แอดมินเนาะเดี๋ยว
เฮาสิตีเป็นเลขบ่
ก็ว่าไม่เลขอยู่แล้วคันไปคันว่าได้อ่ะคันว่าได้
โอ้ ส่วนตัวอาจารย์บ่ตีเป็นเลข
บ่ตีเป็นเลขแล้วแต่สิตีเอา
อืม แต่ตอนนี้มีเลขทั้งเบิดทั้งมวลมีอยู่จักตัวแล้วอาจารย์เลขเฮา เท่าที่
มีสองตัวเท่านั้นแหละ
มีสองตัว
เลขฝันมีสองตัว
มี 85กับ90เท่านั้น
แม่น
อาจารย์มั่นใจอันไหนระหว่างเลขแมวจับกับไอ้เลข นิมิตฝันนี่
มันใจตัวฝันเพราะว่าเลขแมวจับบ่ทันได้มีตัวใกล้เคียงมากเลย
โอ้ยังบ่มีตัวใกล้เคียงมาแต่ว่างวดบางนึงก็ เข้าบนแมวจับดิ
แม่นเขาบนแมวจับ
เนาะ เข้าล่างนิมิตดิ
เขาล่างนิมิต
เข้าล่างเลขฝันเข้าบนแมวจับเข้าทั้งบนทั้งล่าง
โอ้เมื่อคืนนี่ไปสวดมนต์แหม เป็นตัวเลขงามงามบ่เคยเห็นจักเที่ยเฮียนย่อยลงเป็นตัวลงคุ้งลงคุ้งเลยแหม
โอ้ หมายถึงว่าไปสวด
เป็น 6 6กับ0 9ก็ได้ 6ก็ได้
มนต์อยู่ไสอาจารย์
นะ
ไปสวดมนต์อยู่ไส
ไปสวดเฮียนคนตายแล้วคนเบิดแล้ว
โอ้เฮียนคนตายสวดมาติกา บ่
ไปสวดมนต์เผาแล้ว
มงคลบ่
เฮ็ดเทียนนี่เป็นโล่งโค้งโล่งโค้งโอ้งาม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 
ครับ
เป็นตัวเลขงามเขาเจ้าหุ่มถ่ายรูปว่าซั่น
โอ้เป็นตัวใดล่ะบัดนี้อาจารย์
เป็น0เป็น6
เป็น06โอ้ยมันสิบ่ไปทางอื่นบ่เหรอ06 กับ09อันเดียวกันเด้อ
บ่ แม่น ผู้เบิ่งเด้งๆก็เป็น06 ผู้เบิ่งใกล้ก็เป็น 86
ได้เก็บภาพมาบ่อาจารย์ได้ถ่ายภาพมาบ่
บ่มีแต่เทียนงานได้ถ่ายผมบ่ได้ถ่าย้
โอ ยคันว่ามันถ่ายมาส่งให้แหน่ซั่นดอก
บ่ได้เอาโทรศัพท์ไปเพราะว่ามันรบกวนนะ
เห็นเป็นชัดเจนเลยเป็นโตเก้าอย่างสวยงาม
โอ้ยชัดเจนเลยยายก็เห็นซุ่มโยมแม่โยมหยังก็เห็น
เป็นสองตัวบ่อาจารย์สองตัวเท่านั้นบ่
สองตัวเท่านั้น
ครับผม
ยกได้ยกเทียนออกหนีบ่นี่เดี๋ยวนี้คันบ่แม่นนั่นว่าสวดมนต์ให้มอดเทียนไว้หยังวะ
<laughs> บ่
คันมอดเทียนไว้ก็สิเป็นให้โพด
โอ้โดยทั่วไปเวลาเฮาไป อิหยังเขาเจ้าว่าไปสวด
เจริญพระพุทธมนต์
จะเจริญพระพุทธมนต์เขาเจ้าก็สิวางเทียนใส่ปากขันไว้เนาะ วางเทียนใส่ปากขันไว้จนกว่าสิสวดแล้วพุ่นล่ะคือจนเทียนเบิด
แม่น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 คือมื้อวาง มาตะบันแดงพี่น้องทางไกลเพิ่นมาถ่า รถสองคัน
ครับ
เอามาถ่าหยังเหรอว่าซั่นเอาธูปมาให้อาจารย์จูดว่าซั่น
โอ้ตั้งใจเดินทางมาเอาธูปมาให้อาจารย์จุดซื่อๆนี่
มาสองคันรถไว้เต็มอยู่นี่ในนี่
อืม พระเจ้าจุดได้ตัวใดล่ะอาจารย์
กา เอาลูกปู่ฤาษีมาแล้วก็ขอนำปู่ฤาษีอย่ามันไปไกลกันให้มันอยู่ใกล้กันเด้อปู่เพิ่นจังบ่เสียเงินห้ลายพี่น้องเขาจังบ่เสียเงินหลายซุมมาว่าซั่นดอก
โอ หมายถึงอาจารย์อธิษฐานจิตน่ะ
แม่นเว้ากับปู่นี่ล่ะ
ครับผม
พี่น้องเขาอยู่ทางไกลว่าเขาเจ้าเสียปานหยังนี่เดี๋ยวนี้
ครับ
เห็นหัวกลมๆมาเสียบักใหญ่เลยบาดนี่
ครับผม
นี่อยู่ในนี่ล่ะเป็น58หยัง มึงรู้มันจังไดมันคือกันได้แต่บาดเอ้า
โอ้โอ้นี่บ่เลยทุ่ม
ซ้ำว่ากันซ้ำว่าของเงินล้านสุรัตน์ราคาของล้านสุรัตน์กับ อันเลขฝันเดียว
ห้า ห้าแปด
เนี่ยมันเข้ามาหากันสองอย่างนี่นี่
โอ้เปลี่ยนสั้นเดี๋ยวแพนกล้องให้ FC เบิ่งจักหน่อยซะก่อน
นั่นเดียว
โอ้เพิ่นมาจุดแต่เหิงล่ะอาจารย์นี่
จุดเหมือน ก่อนสันเพ ก่อนสันเพลนั่นจะไปสันเพลแต่ว่ามันบ่ได้เบิด
เอา มันมาตรงเลขนิมิตตัวนี้8558ตัวนี้เงินทอง 85ตัวนี้
ก็จังว่า แม่นอยู่จังว่า
เขาเจ้ามาแต่ไสล่ะมาแต่ไกลบ่อาจารย์
มาแต่ทางหุ่นล่ะ
จงใจสิเอาธูปมาให้จุดซื่อๆนี่
แม่นเขาเจ้ามาเล่นนำมายามนำแต่ว่าเขาเจ้าบ่หมานดอกงวดนึงหั่น
ครับผม โอ้ครับผม
เขาเจ้าตั้งใจมา
โอ
หลายเด้สองคันรถพุ่น
้ ครับผม อ้าว
ตัวใดเบิ่งแหน่บัดพามันนั่น
คันเป็นจังบุญ เนาะคันเป็นจังบุญสิได้เฮ็ดได้สร้างก็ให้ออกมามึงดู5885อาจารย์นี่เนาะ
แม่น ว่า คันเป็นจังไดก็อย่าให้กันไกลกันเด้อปู่ให้อยู่ใกล้ๆกัน
ครับ
ใกล้เคียงกันมันเสียเงินหลายกันไปคนละหม้อง
โอ้ยบ่ว่าแล้วเนาะแฮงใหญ่เท่าใดแฮงเสียเงินหลาย
ก็จะหัวว่าซั่น โอ้จังมันบอกผิดเนาะติ นั่นล่ะ โอ้
สองคืนสองมื้อผ่านมานี่เนาะที่ตั้งแต่อาจารย์ฝัน
แม่น
องค์ท่อง85เนาะอาจารย์เนาะ
แม่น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 แต่ว่าเมื่อคืนบ่ได้เสี่ยงบ่ได้เลขบ่ได้เสี่ยงหยังเลยนอนซื่อนหลับฝันซื่อ
เอ้า แล้วคืนก่อนเด้บัดนี้ได้เสี่ยงบ่เนี่ยอาจารย์
คืนก่อนได้เสี่ยงที่ไปเบิ่ง
โอ้คืนก่อนได้เสี่ยง โอ้นี่ๆๆหันมาอีกจังก่อนบัดนี้ คืนก่อนได้เสี่ยงเลข
คืนก่อนน่ะเสี่ยงเลข เสี่ยงแล้ว
ก่ อนสิฝันว่าอันนั้นน่ะบ่อาจารย์
เสี่ยงเลขฝันว่าฤาษีพาไปเบิ่งนั่น ของโบราณของเก่าของแก่พระพุทธรูปเงินพระพุทธรูปทองอะนะ
โอ้เสี่ยงตัวใดบัดนี้อาจารย์
เสี่ยง 85กับ90นี่
โอ้เสี่ยง85กับ90ก็เลยฝันว่าได้พระพุทธรูปทองคำ
แม่น
หมายถึงว่าปู่ฤาษีพาไปเอา
แม่น แม่น
ห่วย
มื้อคืนนี่ไปเองเลยมื้อคืนมันบ่ได้ชวนเลย
บ่ ไปมื้อแรกบ่ได้มื้อแรกไปเบิ่ง
มื้อแรกกันมื้อแรกบ่กล้าเอา
โอ้
อันไปย่อเบิ่งล่ะ มื้อคืนไปย่อเบิ่งสององค์อุ้มมา เลย
ครับ
อุ้มจุ่มมาสององค์นี่สององค์พอดีนักเห็นไหม
บ่
โอ้ ยังว่า
เอาให้มันออกทั้ง85ทั้ง90โลด คันบ่ตีเป็นแนวอื่น คันอาจารย์บ่ตีเป็นแนวอื่น
บ่ตีอยู่อยู่
เพราะว่าเฮาเสี่ยงฝันเฮาเสี่ยงเลขนั่นนี่เนาะ เสี่ยง 85กับ90เนาะ
แม่น แม่นนะ
เลขน้ำตาเทียนก็มาตรงกันกับเลขอาจารย์ตัวนี้ อืม
มันก็บังเอิญ3อย่างอยู่ดิ
อืม
แม่น
บังเอิญ3อย่างอยู่เนาะบังเอิญ FC เอาธูปมาให้จุดก็เป็น85คือกัน
แม่น
มาตรงกับเลขนิมิต85กับ90
จังว่าห้วย ไปสวดมนต์ก็เป็นคือกันอ้าวบาดนี้ว่า
มัน แม่นแล้วบ่เนาะบัดนี้ติ
ตัวงามครับจนได้ยกเทียนออกกันนี่เดี๋ยวนี้
โอ้
ว่าเป็นตัวงามหลายยกเทียนออก
โอ้ยให้ได้เฮ็ดได้สร้างอาจารย์
เป็นตัวลงโค้งลงโค้งเลย
FC เพิ่นว่าสิมาเปลี่ยน โถเป็นโถชักโครกว่าติบ่
แม่นค่ะ
เพิ่นโทรมาบ่
เพิ่นโทรมา
เห็นซะเห็นไอ้ส้วมเป็นส้วมรุ่นเก่าก็เลยอยากมาเปลี่ยนชักโครกให้อาจารย์วัดดงนาเพลินเนาะ
ย่านนั่น หามีผู้เฒ่าเขา
เอา
อนุโมทนาสาธุนำซั่นล่ะ
ดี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  ขอบคุณขอบคุณน้ำอันเกรัฐวัสดุก่อสร้างเนาะ โอ้เพิ่นก็ถวายของมาหลายอยู่มื้อนี้ก็เขาไปเอา แนวมาเฮ็ด เนี่ยไอ้สร้างแก่นเพิ่นทาสีให้
ครับผมเพิ่นได้โชคได้ชัยนำบ่อาจารย์
แม่นเพิ่นได้โชคได้ชัยนำ
นะ คาดการณ์ว่าเบิ่งดูบัดนี้มีตัวเลขอีหยังแหน่ทั้งเบิดบัดนี้สิได้สรุปเนาะ
ตัวเลขก็คล้ายๆกัน
เลขนิมิตอันบ่หลายเด้อเลขนิมิตมีสองตัว
เอาปูฝากเลยเด้อปูเด้อบัดนี้
เอาลงมา
ฝากเลยปู ยืนให้ FC เบิ่งบัดนี้
อืม
เป็นเลขตัวเดียวกันเนาะ
เว้าสู่ FC ฟังทั้งก่อนบัดนี้ เอาบัดนี้ก็สิ สรุปแล้วเด้ครับบัดนี้ท้ายคลิปแล้วเด้ฝันอาจารย์เพิ่นก็ฝันดีสองคืนแล้ว
เออ
ฝันว่าได้อุ้มพระพุทธรูปคืนที่สองนี่อุ้มพระพุทธรูปอุ้มสองมือเลยลูกอุ้มสององค์วันต่อไป
เออ
องค์หนึ่งข้างขวาอุ้มองค์หนึ่งข้างซ้ายอุ้มองค์หนึ่งหอบมาเลยพระพุทธรูปทองคำเป็นปางยังอาจารย์ที่อุ้มมานะ
อืม ก็บ่เป็นปางสมาธิกับปางประทานพรบ่
โอ้เป็นปางสมาธิกับปางประทานพรอันนี้ FC สิเห็น
แม่น
พินิจพิจารณาว่าเป็นจังไดคือสิตีเป็นเลขอยู่บ่หรือว่าตีเป็นเลขหรือที่ว่าเลขเขาแล้วหรือจังไดกับพินิจพิจารณาเบิ่งนะครับอันนี้แอดก็มาตามให้แล้วอย่าไปไกลอาจารย์ดงนาเพลินเด้อว่าซั่น อย่าพาไปไกลแล้วเด้อว่าซั่น เจ้าอย่าบ่ต้องไปทายทั้งอื่นดอกเจ้าอยู่หั่นล่ะคือเอ้าข่อยคนบ้านนี้เนาะว่าซั่นดอก
เออ
ข่อยคนนั่นบ้านท่อนนาเพลินนะครับเนาะว่าซั่นดอกหมายถึงว่าเมีย
อืม
บ้านท่อนนาเพลินข่อยเคยบ้านนี้เนาะว่าซั่นดอก
อืม
ข่อยก็สิมาทายอยู่บ่เซาหรอกว่าซั่น
อืม
มาซุมื้อเด้มีมื้อวานนี่ตัวบ่ได้มาหรือมีผู้มาอยู่
ของพารวย
อาจารย์
พ้องนี่มาบ้านนี่
บอกโอ้คว้างนี่บอกให้มากางเต็นท์อยู่วัดพี่โรด
<laughs> เออ
ไอ้ฟองมาจาก
นุ่งขาวปฏิบัติธรรมอยู่พี่โรด
เออ
ยามนั้นมันค่อยทายไง
ตื่นขึ้นมาถามว่าฝันบ่ดิ
ตื่นขึ้นมาได้ถามโลด
เออก็มีเขาเจ้าอั่น โทรมาอยู่เมื่อคืนนี่
ครับ
นอนเถินฝันเถิน
<laughs>
<laughs> โอ้ยก็สิบ่ให้อยู่ซื่อเกี่ยวว่ะนอนเถินฝันเถินนอนไปเดี๋ยวนี้เพิ่นว่าเอาคันนอนก็สิได้รับโทรศัพท์เจ้าบ่ว่าซั่นดอก
<laughs> เอาก็สิสรุปตัวเลขทีมท้ายไว้นะครับเมื่อนี้ก็ผ่านมาหลังจากปล่อยต่องวดได้มา3 มื้อแล้ว อาจารย์ ทางวัดดงนาเพลิน พระอาจารย์เพิ่นกับฝัน2 คืนติดมาแล้วหลังจากคืนแรกฝันว่าได้กุ้งทอง85มาแล้ว บ่แม่นได้กุ้งทอง85ฝันว่า พอ เพิ่นที่เพิ่นบ่มีชีวิตอยู่แล้วนี่เพิ่นมาขอสูบยากุ้งทอง85นำว่าซั่นอาจารย์ก็เลยมั่นใจว่าเพิ่นมาให้เลขแล้วล่ะแม่นแล้วว่าซั่น ในซ่องกับมี85กับ90แต่ว่าบัดนี้อาจารย์ก็ว่าฝัน2คืนโดยการเสี่ยงเลข85กับ90นี่แหละก็มาฝันว่าได้พระพุทธรูปดังกล่าวนี่แหละครับ ได้พระพุทธรูปว่าปู่ฤาษีพายางไปเบิ่งสมบัติพระสถานเก่าแก่ตั้งแต่สมัยยุคใดพุ่นละเพิ่นบอกว่าอยู่จัก100 ปีกว่าอาจารย์
500 ปี
โอ้เพิ่นมาอยู่นี่500 ปีแล้วเพิ่นวางซั่น ปู่ฤาษีมาอยู่500 ปีแล้วก็เลยพาไป อาจารย์นี่ไปเอาพระพุทธรูปทองคำคืนแรกบ่ได้มาครับพ่อพี่น้องคืนสองค่อยได้มา คืนสองอุ้มข้างละองค์วันต่อไป อาจารย์เพิ่นก็เลยสรุปว่าโอ้วันสิแม่นละบ่เลขฝันดีฝันได้นั่นได้นี่นะสิแม่นแล้วว่าซั่น บาดนี้ความบังเอิญนะครับ บังเอิญก็คือเมื่อวานนี้ อาจารย์ก็ไป เจริญพระพุทธมนต์อยู่บ้านผู้ที่เสียชีวิตนะครับเพิ่นก็เลย ขันน้ำมนต์เจริญพระพุทธมนต์ก็ขึ้นมา90อย่างสวยงามเพิ่นบ่ได้ถ่ายรูปมาอันนี้ฟังแอดเว้าเอาโลด ในส่วน FC เอาธูปมาจุดบัดนี้เดินทางมาตั้งแต่ ไกลนะครับเพื่อที่เอาธูปก้านนี้เนี่ยมาให้อาจารย์จุดให้เลข อยู่ในการธูปก็คือ584แน่ก็มาตรงกับ8558ยาซ่องอีกแล้วครับพ่อพี่น้องครับเนาะ แล้วก็มีเลขน้องแมวโอ้ยเลขแมวคาบ แมวน้อยคาบเลขนะครับมี675นะครับ28แต่ว่าซึ่งอาจารย์ก็ยังบอกว่าบ่ฝันเกี่ยวดอกเลข อันนี้นะเลขไอ ในส่วนของแมวคาบเนี่ยแมวคาบตัวเลขนี่ยังบ่มีอหย่างมาเกี่ยวบ่มีเลขทั้งใดมาโยงใยมาหาก็เลยบ่ท่านอยากมั่นใจปานใดว่าซั่น ชอบกระจัดขัดกระพานครับพี่น้องครับ ทางช่องก็นำเสนอเป็นแนวทาง อาจารย์เพิ่นก็ให้เป็นแนวทางคาเทียมีโอกาสมีโชคมีชัยได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างทั้งวัดดงนาเพลินเพิ่น บ่ว่าสิเป็นห้องน้ำห้องในอีหยังหลายสิ่งหลายอย่างยังบ่แล้วทั่วโลดียังบ่แล้วเสร็จ ฉะนั้นแล้วคาเทียมีโอกาสมีโชคมีชัย ได้สร้างถาวรวัตถุไว้ในพระพุทธศาสนาร่วมกันอ่ะเอาจังสั้นละ สำหรับคลิปนี้ก็ใช้เวลาไปโดนพอสมควรแล้วนะครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณอาจารย์หลายๆครับ
ขอบคุณค่ะ
สาธุสาธุ